สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แอดจะพามาดูนะคะว่ารูปหน้าอย่างเราทรงผมทรงไหนถึงจะเหมาะนะคะ ใครมีรูปหน้าอย่างไงกันบ้างไปดูกันเลยจ้าหน้าทรงกลมทรงผมที่เหมาะสมผมยาวสไลด์ผมบ๊อบสั้นแสกข้างผมยาวหน้าม้าปัดข้างค่ะ สาวๆที่หน้าทรงกลมจะเป็นผู้หญิงที่มีความอวบอิ่มอยู่บนแก้มนะคะ หน้าผากจะกว้างโค้งมนได้รูปสัดส่วนความกว้างความยาวของใบหน้าเกือบเท่ากันทั้งหมดค่ะ หน้าทรงกลมทรงผมต้องห้ามนะคะ ตัดบ๊อบสั้นตรงทื่อๆและหน้าม้าตรงค่ะ หน้าทรงเหลี่ยมทรงผมที่เหมาะสมผมยาวดัดรอนอ่อนผมบ๊อบประมาณคางผมยาวตรงสไลด์ สาวหน้าทรงเหลี่ยมใบหน้าจะมีมุมได้รูปมองแล้วมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะคะ หน้าทรงเหลี่ยมทรงผมต้องห้ามผมตรงที่สั้นมากๆค่ะ ทรงห้าเหลี่ยมผมที่เหมาะสมผมยาวดัดรอนอ่อนผมบ๊อบประมาณคางผมยาวตรงสไลด์หน้าทรงนี้จะอยู่ในโซนยุโรปเป็นส่วนมากค่ะ ผมต้องห้ามสำหรับทรงห้าเหลี่ยมก็คือผมตรงที่สั้นมากๆค่ะ ทรงยาวทรงผมที่เหมาะสมผมยาวดัดรอนผมประบ่าม้วนรอนออกผมยาวประบ่ามีหน้าม้าสไลด์แหลมค่ะ ยาวทรงผมต้องห้ามก็คือผมสั้นและยาวจนเกินไปค่ะ ทรงไข่หน้าทรงที่ได้เปรียบที่สุดแล้วก็คือทำได้ทุกทรงค่ะแต่เราก็ต้องดูคิ้วตาจมูกปากเราด้วยนะคะว่ารับกับทรงผมทรงไหนอย่างที่สำคัญก็คือความมั่นใจนะคะหากเรามั่นใจเราสวยได้ทุกวันค่ะ